เดี๋ยวมา test แนวนอนกล้อง Pocket สามนะครับผมติดมอไซค์ว่าขับเคลื่อนระยะแนวนอนเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าแนวตั้งเนี่ย สั่นเต็มๆครับผมเพราะว่ากล้องกล้องกับขาเอ้ยขาจับมันระกับไม้มันนะครับไม่ใช่ของ Pocket สามโดยตรงก็คือ adapt เอามานะครับเดี๋ยวอันนี้ลองทำเป็นแนวนอนดูซิว่าจะสั่นน้อยกว่าแนวตั้งไหมนะครับผมไป อ้ายไม่ทันเลย อุ้ยนี่เจอเดอะแก๊งครับผมนี่ครับกำลังขับรถกันเลย นี่นี่ครับ ครับผม นี่เรากำลัง test แนวนอนเหมือนจะได้ครับดีเลยแนวนอน โอเคครับผม อ่าเยี่ยมเลย ถามถามว่าเสียวกล้องหล่นไหมก็เสียวนะแต่ว่าไม่ได้ขับเร็วนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณเออแตะเข้าห้าสิบหกสิบแล้ว